นุ่มนิ่มเขาป่วยเป็นเบาหวานความดันแล้วก็ไทรอยด์มาหลายปี แล้วก็เมื่อวันที่สองมิถุนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า สุขภาพจิตดีกำลังใจดี แล้วก็คนดูแลดี
M กับ L นะคะต้องใช้อันไหน
เอา M หรือ L แพมเพิร์ส
ตัวเล็ก
ค่ะแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งคือข้างขวานี่จะทำอะไรไม่ได้เลยอ่อนล้า
หัวหน้าของเราก็บอกเราตลอดหัวหน้าเราดูแลเจ้าหน้าที่ดูแล
ได้จำได้มาก็ยกไม่ได้เดินไม่ได้เก่งมากเลยอ่ะ
รู้ว่าจะทำไมคิดถึงออกคิดถึงเหมือนกัน นี่แหละที่ก็ให้ตังค์มามาช่วยมั่งซื้อของมาเยี่ยมอะไรนั่นแหละจะ
ดีใจ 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 ก็เล็กๆน้อยๆค่ะ
อ่ะเนาะไหนช่างภาพของเราไปไหนหมดนี่เออ
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
น้ำตาออกเลย
ค่ะ ที่ผ่านมาก็คือได้รับการดูแลตลอดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
หนูก็ดีใจด้วยที่เขาหายค่ะ
ค่ะ ก็คือดูแลบ้านนี้อยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ผ่านคุณนองผ่านอสมเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ วันนี้สจลงพื้นที่เอ่อนำสิ่งของมาเยี่ยมเยียนเนี่ยกี่หลังคะ
วันนี้เราลงทั้งหมดสิบหลังก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปก็จะลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ค่ะ
มีเส้นเลือดตีบแล้วก็ความดันแล้วก็ไขมันเบาหวาน
โอเคเราจะมีสินน้ำใจมาเยี่ยมที่นี่เราจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะนะป้านะนะสินน้ำใจนะอ่าเออสินน้ำใจไปซื้อหวยนะ
ล้างที่บ้านล้างเอง
ก็เพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้เอง
วันละสี่ครั้งครับ วันละสี่ครั้ง
ที่บ้านเนี่ยยังไม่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 
ไม่เป็นไร
ออกสำรวจหรอกไม่ค่อยได้มีใครมาด้วยซอยเนี่ย
ใช้จ่ายค่ะ
ขอบคุณครับ
เราจะ
เราเอาของมาเยี่ยมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสาธุเลยจ้าอย่ารู้คนนั้นน่ะนี่ดีใจ
ใช้จ่าย
จ้า.